สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ หก กันยายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่ คู่แรกครับวิมเบิลดันเสมอกับทางด้านสตีฟเนตหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองนอร์ทแฮมตันแพ้ให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามครับ คู่ที่สามฟลีตวูดทาวน์ชนะทรานเมียโรเวอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ และคู่ที่สี่ฟอเรสต์กรีนชนะชรูบิวรี่สามประตูต่อศูนย์ครับ ลีกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือ คู่แรกครับคิงลินเสมอกับทางด้านแบล็กเลทาวสองประตูต่อสองครับ คู่ที่สองสคันทอปยูไนเต็ดชนะเซาชินสามประตูต่อหนึ่งครับ ลีกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ คู่แรกครับทูโรซิตี้เสมอกับทางด้านบาตาซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเมสโตนยูไนเต็ดแพ้ให้กับอเวเลศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกครับลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ยู ซี ดับลินพบกับเดอรี่ซิตี้ ศึกต่อมาครับลีกโครเอเชียดิวิชั่นหนึ่งดินาโมซาเกร็บพบกับวาเทค ศึกต่อมาครับลีกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ครับฮาแวนพบกับอีดบอล ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกเจแปนลีกครับ คู่แรกครับคอนซาโดลซัปโปโรพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับกัมบะโอซาก้าพบกับอูราวะเรดครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับสามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิงก์ดูบอล ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ